บ้านเก่าหลังนี้เงียบสงัดจนน่าขนลุก สมชายไม่เคยรู้สึกปลอดภัยเลยตั้งแต่ย้ายเข้ามา มันเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ทุกค่ำคืนเมื่อความมืดเข้าปกคลุม เขาจะได้ยินเสียงบางอย่างเลื่อนไปมาในห้องครัวชั้นล่าง ทั้งที่ล็อกประตูหน้าต่างแน่นหนาแล้ว บางครั้งจู่ๆของบนโต๊ะก็ร่วงหล่นลงมาเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ สายลมเย็นยะเยือกที่พัดผ่านเข้ามาในบ้านอย่างไร้ที่มาทำให้สมชายขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังหายใจรดต้นคอ ทั้งที่เขาอยู่คนเดียว ความรู้สึกหวาดผวาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง ขณะสมชายนอนหลับ เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะความเย็นยะเยือกจับใจ ปลายเตียงมีร่างเงาตะคุ่มยืนอยู่ มันค่อยๆ ชัดขึ้นเรื่อยๆ เป็นร่างของหญิงสาวใบหน้าซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่เขาด้วยความอาฆาต สมชายจำเธอได้ทันที เธอคือนวล หญิงสาวที่เขาเคยหักหลังและทอดทิ้งไปอย่างเลือดเย็น จนเธอต้องจบชีวิตลง วิญญาณอาฆาตของนวลตามหลอกหลอนสมชาย ไม่ให้เขามีความสุข ไม่ให้เขามีวันคืนที่สงบสุขได้เลย เขาวิ่งหนีไปไหนไม่ได้ พยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีทางหลุดพ้นจากเงาแห่งกรรมที่เขาได้ก่อไว้ วิญญาณของนวลจะอยู่ตรงนั้น คอยจ้องมองเขา ตอกย้ำถึงความผิดบาปที่เขาได้กระทำไปตลอดกาล สมชายต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับการชดใช้กรรมด้วยความทุกข์ทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด